ปลารดปลารดนี่เด้ปลารดมัดหนึ่งปลารดมัดหนึ่งเออพี่เพิ่นสั่งสองมัดบ่ได้ ปลารดนาปลารดเฮ็ดเองแม่นบ่นี่
จ้าตากเองจ้า
อ่ะสวัสดีของป่าริมโขงปลารดสองมัด นะครับตามที่เพิ่นสั่งมาได้นี่เสียไปส่งให้เพิ่น เหลือเวลาอีกแค่หนึ่งวันจารย์หลอยจะกลับสำนักงานเพชรลำเพลินแล้วใครอยากสั่งอะไรก็รีบสั่งนะเหลือเวลาอีกหนึ่งวันนะ <coughs> วันพรุ่งนี้วันที่ยี่สิบ วันที่ยี่สิบเอ็ดก็จะเดินทางกลับเลยนะครับยี่สิบเอ็ดไม่ได้ส่งแล้วนะ ส่งได้ก็จะส่งได้แค่วันที่ยี่สิบไปแห่งจะว่าตัวนี้ที่ใหญ่
ย่างค่ะย่าง
โอ้ยบ่แม่นปลาอันแนวนี่ไหม
อันนี้นี่เบิดจ้า
โอ้ตัวนี้เบิดบ่นี่
ตากบ่ทันจ้า
อ้าตัวเฮ็ดจังไดเนาะบัดนี้เนาะเพิ่นสั่งปลาแห้งมานี่สองร้อยนี่เอาสิเอาตัวนี้ใส่น้ำกันโลดไปยังนี่ เบิดนี่สองร้อยได้บ่นี่
ได้จ้าได้
ร่วมกันเบิดเลยเด้สองร้อยนี่เอา
จ้า
บ่เป็นตัวดอกเบิ่งแล้วราคาก็สิอยู่ประมาณนี้ล่ะ <laughs> เอาใส่ถุงไงนะ หนึ่ง ปกติเราขายมัดละห้าสิบเนาะแล้วว่า
แม่นค่ะคิดปกติ
นี่ อันนี้ร้อยห้าสิบแล้ว อันนี้สองร้อยสองร้อยห้าสิบแล้วเอาสองร้อยเนาะ เดี๋ยวสิส่งให้เพิ่น แต่ปลารดนี่บ่ได้เพิ่นว่าปลารดนี่มัดละร้อยว่าซั่นเพิ่นว่าบ่ได้บ่ได้นะครับเพราะว่าปลารดมันแพง อ่ะเดี๋ยวผมสิไปส่ง ไปแห่งกันเหลือแต่รุ่นนี้ละ เอาเจ๊เกียงเพิ่นสั่งมาถุงถุงละร้อยสองถุงแต่ว่ามันบ่มีก็เลยเอาตัวนี้ล่ะให้เพิ่นลด มื้ออื่นนี่ได้ตัวใหญ่นำมื้ออื่นอีกมื้อนึงพี่น้อง คันผู้ใดสั่งมายังทันอยู่มื้ออื่นแต่ว่ามื้อฮื้อนี่เมื่อแล้วนะครับยังทันวันพรุ่งนี้อีกหนึ่งวัน นะครับอ่ะโอเคปลาแห้งกับปลาโหลด บ่ได้หยังดอกพอได้ส่งให้เพิ่นซื่อๆ เพราะว่ามันราคามันมันสูง นะครับปลาโหลดนี่ก็มัดละร้อยปลาสุน่ะก็มัดละห้าสิบ
ก็ได้ส่ง
มัดละร้อยเออได้ส่งนั่นแหละ ค่าส่งก็ออกเองอีกวันนี้หาลังเทื่อมันบ่พอ <laughs> เอาว่ากันไปคือเก่าคือเดิม นางเข้มกว่า อันเอาไปเศร้าหามัดผลเมื่อวานนี่ เอาไปจี้ ไปจี้แล้วก็ทุบไปพ่นน้ำก็มีนี่มัดน้อยๆสิบบาทสามบาทมีเด้เออสิบบาทสามบาทมีเบิดนะครับ มัดห้าสิบมัดร้อยมัดโอ้มีเบิดมัดละร้อยมัดห้าสิบมัด สิบบาทสามบาท อืม จ้า เอาปลาแห้งได้แล้วบาดนี้เบิ่งอีหยังอีกบาดนี้เนาะ
ไปเห็นไข่หนึ่ง
ปลาแห้ง ฮะ ไข่หนึ่งโอ้ยของปลาไข่หนึ่งวะ <laughs>
อยู่อยู่ค่าดินี่
ของปลา เอาเอาไว้ละเดี๋ยวก่อนสิครับมาเอา
ลงมาเอาที่
ปลาแดกตอนนี่นะพี่น้องเอ้ยอยากโฆษณาขายอะไรปลาแดกตอนปลาน้ำโขงซื้อเป็นของฝากของตอนทีมงานหมอลำเพชรลำเพื่อนก็ได้หรือว่าซื้อ เอาไปกินไว้กินได้หลายเดือนได้หลายมื้อก็ได้นะครับตัวใหญ่งามมีเลยปลาแดก ไว้สวยเลย นะครับปลาสม เมื่อวานส่งปลาสมให้เพิ่น นี่แถมปลาสมตัวน้อยเพิ่นนำมาได้เมื่อวานนี่ อันนี้ปลาส้มตัวเล็กนะครับนี่ ปลาสมมันก็เฮ็ดเอง ปลาสมตัวใหญ่นี่ ถุงละโล นะครับปลาสมตัวบักใหญ่นะครับ งามงาม อันนี้ปลาสมน้อยนะครับมีแต่ตัวสวยๆใส่สวยๆ นะครับ เอาเดี๋ยวเข้าไปเบิ่งทางในก่อนเด้อ ครับผม อวยเข้ามาทางในบาดนี่ พี่ทั้งพี่ นะครับ
ลูกชิ้นแถมใหม่ด้วยค่ะ
ซื้อลูกชิ้นแถมให้เด้อค่ะ พี่เข้ามาเบิ่งทางพี่บาดเห็นไปบักนาวนะลูกพี่ บ่โอ้น้ำมันหลายบักนาวรุ่นนี่บ่ต้องห่วงเลยสุดยอดเลย
เออเมื่อก่อนจะ
ดิ่งพระสุธาเขียดแห้ง
เออ
เขียดสละแห้งดิ่งพระสุธา สวยๆเลยดิ่งพระสุธา แม่สละเป้งแม่สละเป้ง
เออ พี่ป่าจะมาเอาเงินน้ำคอย
จิ้งหรีดจิ้งหรีดแม่สละเป้ง
ให้มันเธอตุ่มจับใส่
กล้วยปิ้งกล้วยปิ้ง <laughs> กล้วยทับ นี่
ดีเด้หลักมันละหน่วยหนึ่ง
เออ
น้ำมันหลายบ่
น้ำไหลปาดบางรถ น้ำแตกจากๆไหลบันเจ้าของบางนาวหมดละ
มันหอม เออ
โอ้ยบางนาวอีหยังกระสมคือกันนั่นล่ะแม่เอ้ยแซ่บผู้ลางคนว่าโอ้ยบางนาวสีบ่คือบางนาวน้อยมันบ่ขิว ลองมาโหลดบางนาวตัวนี้บ่ขิว จริงๆแล้วจริงๆแล้วมันเป็นบางนาวอันนี้ล่ะ
น้ำเยอะ
บลูเบอร์รี่อีสานแม่นครับแม่บางนาวน้ำไหล
น้ำหลายมัน
น้ำไหลคือเจ้าของมันนี่ล่ะ
เออ
<laughs> ปาดโธ่บักเการัดใหญ่ นี่ บักเกาสลัดใหญ่
แซ่บ
ยังเก่าหม่องเก่าหม่องเก่าหม่องเดิมบักเการัดยังมีอยู่คือเก่าเด้อมืออื่นอีกมือนึงจานร้อยยังสิได้มาส่งอยู่แต่ว่ามือฮื้อสิได้เมื่อแล้วครับสำนักงานหมอลำเพชรลำเพลินแล้วใครอยากสั่งอะไรไปเป็นของฝากของต้อน หรือว่าอยากสั่งไปรับประทานเองก็สั่งมาได้เลยนะครับ เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปแอดไลน์มาเลยพี่น้อง อีหยังแต่นะแมงแข้ง แมงแข้งขาปูแมงแข้งต่ำแจวแมงแข้งขาปู ตำแก้วหอมหุยหุย
อะไรไว้แต่มีของแปลกอยู่ด้วยชนิดนึงอร่อย
บ่
เต้นานะไปหาแม่ป่วยนะ
ครับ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 ผม ไปเรื่อยๆครับ ผมไปเรื่อยๆผมจะพาพี่น้องเลาะเบิ่งเรื่อยๆใจเย็นๆอย่าฟ้าวสิไปอยู่ <laughs> อีแม่มันไปเบิ่งของเปียกอีหยังน้อของเปียก อ่าจีโปมนี่นี่นี่จีโปมนี่ โอ้ยถุงบักหลายเลยตัวนี้ ถุงละร้อยตัว นะครับโอ้แต่ว่าในถุงนี่คือหลายแต่ มันบ่แม่นมันเกินร้อยแล้วเนี่ยมันหลายนี่ <laughs> จิโปมจิโปมซะดิ สวยๆงามๆเลยจิโปม เอาไว้ก่อนสักสองสามถุงก่อนมันสิบ่มีได้มื้ออื่นนี่เนาะ เพราะที่จะเมื่อพุ่นก็สิได้ เอาสองถุง ขาวๆงามๆจิโปม
ปลาซื้อปลาลง
เพื่อพี่น้องเพิ่นสั่งไว้ก็สิได้
อันบ่อ่านทุ่งบางไงหนึ่ง
คือกันนั่นล่ะอันนั้นก็ได้สองอันนั่นล่ะเอามันสองถุงนี่ล่ะว่าสิเอาเมื่อ ไปขัว แต่มื้ออื่นสิมาอีกคันแม่นมื้ออื่นคันมีจิโปมหลายก็สิมาเอาพี่น้องคันบ่มีก็
มาเลย
แล้วแต่มาคือเก่าเพราะว่ามื้ออื่นสิได้อยู่อีกมื้อนึงมื้อฮื้อจังสิได้เมื่อกลับเมื่อสำนักงานหมอลำแล้วอีหยังก็ของแปลกแนวใดแม่แปลกจังไดเพิ่นฤาษีนั่งอันปิ้งเขียดบ่นึกจังไดใช้แนวแปลก
นั่นนั่นนั่นให้บอล ปลาหัวสาด
โอ้เห็นแล้วเมื่อวานนี่เห็นแล้วบอกมาลองต้องแนงนี่เออเนี่ยอีหยังบุอันดักแด้อีหยังบุด้วงอีหยังบุนี่
อ๋อเจ้าเห็นหรือเปล่า
เห็นแล้วผมเห็นแล้วเมื่อวานนี่ผมเห็นแล้วด้วงอีหยังบุตัวใหญ่ๆนี่บาดนั้นมันสิออกเป็นแมงข้ามบ่แม่
แม่น
แมงข้ามแม่นบ่ผมว่าแล้วสีมันคือแมงข้ามโอ้แม่ใหญ่นั่นแล้วอันเล่นสมผักแล้วแม่ใหญ่นั่นขั้นสมผักเล่นสมผักแล้วแม่ใหญ่นั่นเอาอันนี้บ่หอยขัวบ่นี่หอยไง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 หอยเดือหอยขัวหอยอีหยังก็บ่เดินนี่เนาะอยู่ในถุงนี่เนาะเออเอาเป็นถุงเป็นถุงไว้บ่หอยไงหอยเดือโอ้ยบักขามป้อมหน่อไม้ส้มก็มีบ่นี่นี่หน่อไม้ส้มก็มีตัวนี้ขาวจานพานอยู่นี่หน่อไม้ส้มปุกน้อยปุกใหญ่หน่อไม้ส้มก็มีอืมบักขามป้อมก็มีบักขามน้อยก็มีบักหอยขัวก็มีบักหอยบ่ขัวก็มีนี่บักหอยจูบตัวนี้โอ้คักเลยนี่ตัวนี้ละแซ่บกว่าข่อยว่าตัวนี้มันบ่คักปานใดวะตัวนี้แซ่บกว่าซะความคิดข่อยเด้ต่อยก้นอ้อมนะ <laughs> ตัวนั้นต้องไปล้างอีกนะโอ้ยเออยากนี่จิโปมนี่ขัวแล้วนึ่งแล้วเนี่ยมันแซ่บนี่จวดรสนี่แมงแข้งขาโอแมงแข้งตำเจียวหอมๆตลาดวันนี้กาดพอมีมาเรื่อยๆอยู่พี่น้องนะครับบอกหอยเดือคนได้เนี่ยก็โอ้เมื่อวานกองจุดพูนมันนี่สิเบิดแหละขายดีเป็นเทน้ำเทถิ่มเลยตัวนี้
เอาเธอละร้อยโลมันสิยังอยู่บ่
โอ้ยขายดีโพดพอสิเศร้าไปล่ำก็สิมาขายคือเจ้าละบาทนี่ตั้งแผงให้แน่เด้อ
เป็นลูกน้องข่อยซะ
<laughs> พ่อใหญ่สวินก็บ่เฮ็ดหยังขายแต่หนังขายแต่เนี่ยมันเหม็นปลาแดกหนังไว้ซั่นพ่อใหญ่สวินนี่ได้บ่ล่ะหนูมื้อนี่โอ้โหลืมลืมสิไปเบิ่งหนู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 
ตัวใหญ่
ข่อยสิเอามันข่อยสิเอาเมื่อเฮ็ดกินแลงลูกพี่อันบุญท่านแอเพิ่นให้มื้อนี้ก็บ่ได้หยังดอกได้แต่หนังอันนั้นล่ะหนังสิซื้อนำเจ้าล่ะสิไปส่งให้เพิ่นหมูป่าน้องงัวน้องงัวละหมูป่าจิโปมนี่เด้หนูใหญ่แล้วว่ามีอยู่นี่บ่ทันได้ลกขนซ้ำบ่ทันได้คั่วซ้ำเนาะยายเนาะ
ยังเลย
บ่ทันได้คั่วซ้ำหนู
เอาบ่แม่ไม่ได้ตัวใหญ่ๆแม่จ้า
หนูท้องขาว หนูท้องขาวหนาวท้องกู
เนี่ย
ไอ้หยังนี่หั่งตัวโอ้
ได้ทองขาวๆนี่แม่เลือดเอา
เอาไหมแม่เอาไหมแม่ดึกไหมแม่
ร้อยเจ้านี่แม่
เอาไปอ้อมแม่เออโอ้ตัวละร้อยซาวว่าซั่นว่าโอ้เข้าท่าเลย
อันอันนี้โลเท่าไหร่
อืม
อันนี้เจ็ดร้อยห้าสิบโลหนึ่ง
ร้อย อืม ตัวบ่
ต่อหลุมได้แม่
โอ้ตัวหลุมโลละเจ็ดร้อยห้าสิบ
เอาบ่แม่
หนูท้องขาวตัวละร้อยซาวหนูท้องขาวเข้าท่าของเราเลยจวดจาดเลย น้องงัวน้องงัวสมองงัว อืม เอาเดี๋ยวไปส่งของให้เพิ่นก่อนบาทเนี่ยเอาโทรศัพท์ก่อนคือเป็นห่อนๆมาบุ๊บบุ๊บบับละบาทเนี่ย
เจ้าหนูสามตัว
จ้าเดี๋ยวจังว่ากันแม่
เขียดน้อยเขียด
อีหยังนั่นกำลังว่าจะสอบ เครียด โอ้ตะกะแตน ตะกะแตนผู้เพิ่นสั่งเพิ่นนั่น เศร้าอยากได้แหละติเพิ่นสั่งแต่โดนแล้วตะกะแตน ตะกะแตนตะกะแตน อ่ะมื้ออื่นจังว่ากันมื้อนี้เอาซ้ำนี่ซะก่อนบักหอยหน้าหอยขี้กระต่ายลืมข้าวตัวละ บักหอยหน้าหอยหน้า อันนี้หอยนาหอยโข่งหอยขี้กระต่ายนะครับ บ่แม่นหอยเชอรี่ได้หอยหน้าได้นี่ เอาโอเคขอบคุณครับไปซื้อหนูก่อนบัดนี่เสียเมื่อหนูของเสียบนท่านแอร์เพิ่นมอบให้สองโตเมื่อคืนนี่นะครับเนาะแล้วก็เสียไปหนังเอาหนังไปส่ง นะครับไปส่งหนังส่งปลาแห้งส่งปลารสส่ง หนูบักบกน้ำว่างั้นมีบักบกความอยู่เดี๋ยวทักหาเพิ่นอยู่โอเคครับ ไปแล้วไปแล้ว จ้า